สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอุ๋มจะพามาดูห้องที่ Noble เพลินจิตนะคะ ก่อนอื่นเลยอุ๋มขอแนะนำ private lift ค่ะ เป็นลิฟต์ส่วนตัวนะคะ ที่พาเราขึ้นมาสู่ชั้นที่เราอาศัยได้เลยนะคะ รวมถึงบริเวณนี้ก็จะเป็นตู้เก็บของต่างๆนะคะ รวมถึงเครื่องซักผ้าก็จะอยู่มุมนี้ด้วยค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูในห้องกันค่ะ ห้องนี้นะคะเป็นห้องไซส์ 77 ตารางเมตรนะคะบริเวณที่เข้ามาถึงปุ๊บก็จะเป็น kitchen เลยค่ะ เป็นห้องครัว ห้องครัวที่มีไมโครเวฟ มีเตาอบ มีเตาไฟฟ้า แล้วก็มีที่ดูดอากาศ รวมถึงมีที่เก็บของอุปกรณ์ต่างๆ ให้เรียบร้อยนะคะ ซิงค์ล้างจานก็กว้างกว้างขวางนะคะ ไซส์ใหญ่ มีอุปกรณ์ให้แบบทันสมัย ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ใส่น้ำยาล้างจานได้นะคะ ซิงค์กว้างลึก ตู้เย็นใหม่หมดนะคะ เป็นห้องใหม่นะคะ แล้วก็รวมถึงมุมที่รับประทานอาหาร กว้างขวางเลยนะคะ เป็นโต๊ะที่แบบแยกส่วนตัวโต๊ะใหญ่ด้วยทานได้4ท่านค่ะ แล้วก็เดี๋ยวพามาชมตรง living room นะคะ living room ก็ถือว่าเป็น living room ที่ขนาดใหญ่ระดับหนึ่งเลยค่ะ เนื่องจากว่าสามารถตั้งโซฟาที่เป็น L shape ได้เลย แล้วก็ระยะการดูหนังกับทีวี ถือว่ามีระยะที่มีพื้นที่มากพอนะคะ ทีวีจอใหญ่รวมถึงที่เก็บของทุกอย่างทำให้ห้องเราเรียบร้อยนะคะ แล้วก็สะอาดสะอ้านไม่รกหูรกตานะคะ เพราะมีที่เก็บของเยอะมาก แล้วก็ดีไซน์สวยนะคะ รวมถึงเราได้เห็นพื้นที่สีเขียวออกไปที่ระเบียง ก็จะเห็นต้นไม้มีลมนะคะ แล้วก็เป็นสวนส่วนตัวของที่นี่ค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวพาไปดูห้องนอนนะคะ ก่อนอื่นเลยเราจะเจอห้องนอนเล็กก่อนนะคะ ห้องนอนที่2 ก็จะสามารถวางเตียงได้ขนาด queen size นะคะ ก็คือเตียง 5 ฟุต มองเห็นพื้นที่สวนด้วยเช่นกัน รวมถึง มีตู้เสื้อผ้า4บานนะคะ ก็ถือว่าเป็นห้องใหญ่ระดับหนึ่งเลยค่ะ มีแอร์นะคะ แล้วก็พื้นที่กว้างนะคะ ไม่คับแคบจนเกินไป ห้องนอนเล็กกับห้อง living room สามารถใช้ห้องน้ำห้องนี้ได้นะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำที่มี shower ด้วยค่ะ ก็คือมี rain ให้ อาบน้ำได้นะคะ เป็น rain shower มีสุขภัณฑ์พร้อมนะคะ ต่อมาค่ะ ห้องนี้เป็น Master Bedroom นะคะ ก็จะเป็นห้องนอนที่กว้างขวางเลยนะคะ วางเตียงขนาด King Size ได้หรือว่า 6 ฟุตนะคะ มีทีวีให้ในตัวก็คือเป็นห้องที่ อบอุ่นนะคะ นอนพักได้อย่างสบายนะคะ แล้วรวมถึงเป็น High Ceiling ด้วยนะคะที่นี่ มี Walk-in Closet นะคะ ก็คือเป็นบริเวณที่ เป็นห้องแต่งตัว เก็บเสื้อผ้า มีแสงจากธรรมชาติด้วย มีราวตากผ้า2ชั้น ซึ่งก็เก็บเสื้อผ้าได้เยอะ มีที่กั้นนะคะ แล้วก็ มีห้องน้ำในตัวเลยค่ะ ก็คือสามารถเข้าห้องน้ำได้จากห้องนอนเลย มีฉากกั้นอาบน้ำเรียบร้อยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ วันนี้นะคะอุ๋มแนะนำเลยค่ะว่าห้องที่นี่รวมถึงโครงการนี้นะคะ อยู่ติดกับ BTS เพลินจิตเลยนะคะ สามารถเดินไปห้างที่เซ็นทรัลเอมบาสซีได้นะคะ ไปสวนลุมได้สะดวกสบายมากค่ะ อีกไม่กี่สถานีก็เข้าสู่ใจกลางเมืองสยามเซ็นเตอร์นะคะ ดังนั้นแนะนำเลยค่ะว่าห้องที่นี่สะดวกสบายห้องสวย luxury ดูดีมากค่ะ ขอบคุณค่ะ